ดูเอาหน่อเลยล่ะ ดูเอาหน่อ
เร็ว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 
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลืมไปว่าฉันจะไปลง ลืมไปว่าฉันจะไปลงเหมือง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เฮาบ่ฮู้จักทางออก เฮายามเฮาตายเฮาต้องออกไป
MLG MLG
โอ้ย เกือบตายแล้ว
MLG MLG
เฮ้ย โอ้ย
โอ้ย บักเขียว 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 โอ้โห แม่งระเบิดบันไดว่ะ
เฮ้ย นั่น ขุด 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 โอ้ย อะไร
เออ มันบ่มีประโยชน์ ก็แค่ทอง เหล็ก เอาไปครับ เหล็กนี่บ่เท่าไหร่ ส่วนทองเนี่ย โอ้โห ขุดแป๊บเดียวพังเลย ก็คนไทยเนี่ยแหละทุกคน คนไทยเนี่ย แต่อยากพูดลาว
โอ้โห ธนู
ไม่ค่ะ มีโล่ มีโล่เว้ย เออ เอาไปแดก มีไหมครับ โอไฮโอ เอาธนูมา ฉันต้องการ ทองมา เอามา
ติดไฟ ติดไฟ
ไฟบ่พอ
เฮ้ย นั่นอีหยังนั่น
อิหยัง
นั่น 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 เนี่ย เนี่ย
โอ้ มันเอาบ่ถึง
อิหยังอะ
บ่ต้องใส่
อุ้ย เพชร
มานี่ มานี่เลย มานี่ บักเขียว อ๋อ บักเขียวโคตรกาก
นายเคยตายอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ ของไม่แตก ตายแล้ว แต่ของไม่แตก
ลาวามีประโยชน์เพราะว่า
มีประโยชน์หยังอะ น้ำมันมีประโยชน์กว่า นั่นก็คือ MLG ได้
โอ้ ซอมบี้
ใสคือว่าเห็น
ทางหลัง ทางหลัง แนมทางหลัง แนมอยู่ทางหลัง
บ่ต้องห่วง มันย่างช้า มานี่ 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 มานี่
นั่นคืออะไร
โอ้โห ตกลงมาใส่คอ
ติดไฟ ติดไฟนี่
แถบมัน
2% กินข้าว กินข้าว
ไม่เหลือทอสแล้ว อุ๊ ไม่เหลือทอส แต่ยังโชคดี
อ๋อ มีเหล็ก
ว่าแต่ของ
อันนั้นอีหยังน่ะ นี่ นี่ นี่
มีลาวาบ่ เศร้า
โอ้ย ทางหน้านี่
ตกใจไปเลย นั่นไงลาวา ฉันได้เวลาไปเกิดใหม่แล้ว MLG เอาน้ำ น้ำ โอเค ตายเรียบร้อย โอเค อยู่ในเฮือน เอ้า ค่ำแล้วเหรอ กูหึงหูดิ MLG I know MLG เอาน้ำมา ไม่ต้องซื้อน้ำ เป็นหยังธนูมันคือลอยวะ
โอ้โห มีซอมบี้ด้วย
MLG ไม่ทัน MLG เอ้ย เอาน้ำ เอาน้ำมา MLG บ่เป็นอะ
เอ้า มีคนจุด
อู้ MLG ทัน MLG ทัน
เอาลองขุดเบิ่งเอา
แอนก็ไม่เฮ็ด แอนก็ไม่เฮ็ด ไม่ต้องห่วง มันยิงกันเอง แอนก็ไม่เฮ็ด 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 แอนก็ไม่เฮ็ด
โอ้โห
มาเป็นฝูงเลยเพื่อน
มาสองตัวเลย
ไม่ มันมาเป็นสาม กูโดนเกย์
นี่ไง
อ่ะ กลัวแล้ว แอนก็ไม่เฮ็ด แอนก็ไม่เฮ็ด มันโคตรช้าเลยว่ะ โคตรช้าเลยว่ะ มา อีครีปเปอร์หน้าโง่ อิหยัง อิหยังหัก อย่าว่านะ โอ้โห หมวกหัก ชิบหาย เขาเรียกว่าชิบหายของแท้ อุ๊ย โอเค เจอแล้ว ลงเหมืองบ่ได้มาหาเหล็กเด้ มาหาเพชร ต้องการเพชรประมาณหลายก้อนอยู่ เพราะว่าสิเอามาเฮ็ดเป็นชุดเกราะ
เออ 10 ก้อน 11 ก้อนเลยเหรอ
ต้องการเพชรหลาย อันก็ไม่เห็น มีตั้งสามอันแน่ ทอร์ช ตรงนี้น่าจะมีแอคโซลอตนะ ถ้ามีน้ำแบบนี้
อ้าว
โคตรมืดเลยพี่น้อง อ๋อ ลืมไปว่าตรงนี้ทางตัน อุ๊ย ขอทอร์ชหน่อย พอดีว่าทอร์ชฉันจะหมด หันก็ไม่เห็น หันก็ไม่เห็น เออ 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 โดนถีบดาก ออกไปดิ ออกไปดิ แยกร่างไปสองส่วน กาก อ่อนหัก ต้องเล็งให้ดี เล็งให้ดีนะน้อง ติดเนี่ย ทุกคนเป็นคนไทยนี่แหละ แต่อยากพูดลาวเฉยๆ อันก็ไม่ ไปอยู่กับพระอินทร์ ไปอยู่กับพระอินทร์น่ะ เกือบ ต้องมีเพชรให้กูโดแน่ๆ เลย เกมขโมยขึ้นบ้านซิมูเลเตอร์ เกมขุดเหมืองก็คือเกมไมน์คราฟต์
เฮ้ย กูเห็นเหล็กแล้ว
MLG ใส่เหล็ก กูบ่เห็น อ๋อ นี่เด้ มองกูตาย บักเขียว บักเขียว บัก บ่ทัน เรียบร้อย ขอบคุณ วางไว้เหมือนเดิม สุดท้ายทอร์ชก็หมด แล้วก็ไปเกิดใหม่เหมือนเดิม ใช่ ขอน้ำ เอาน้ำมา
โอ้โห
กูมีโล่เว้ย กูมีโล่ มีโล่เว้ย ถึงแม้ท็อตจะเสีย แต่ข้อยก็ต้องเดินทางต่อไป
อันนี้ก็ไม่ให้
อุ้ย เกือบ ที่ฟาร์มหินฮะ
อะไรวะ
โอ้ มืดแฮงอะ ควรตา ฉันจะมาบนตรงนี้ เอาลาวามาเพื่อใช้เป็น ตัวแล้วไปเกิดใหม่มึงอะ ไป ไม่รู้แล้วว่าเราอยู่ที่ไหน ขอตุย
ตุย
โอ้ย ตุยแล้วไปเกิดใหม่